กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นไหม คือเนื่องจากว่าเราเป็นคนชอบกินอาหาร
อือฮึ
แล้วเราก็มักจะชอบไปเสาะหาอาหารแปลกๆใหม่ๆ
เสาะแสวงหาค่ะ
ใช่ครับ แต่ไม่ว่าจะเดินทางไปภูมิภาคแตกต่างจากที่เราอยู่ หรือไปประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้าน หรือแม้กระทั่งประเทศไกลๆเลยเนี่ย เวลาเราอยากจะไปหาอาหารลองกินแปลกๆใหม่ๆอ่ะ เราไม่ค่อยหาของหวานนะ เราหาของคาวอาจารย์เป็นไหม
จริง
นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> มันแปลกจังเลยอ่ะ
อืม
ทั้งๆที่บางที่นะ อย่าง อย่างใน ในท้อง ท้องถิ่นภูมิภาคต่างๆ ถ้าในประเทศ ประเทศไทยเราเนี่ยพอเข้าใจได้
อืม
ว่ามีหลายๆที่เลยที่เขาไม่ได้มีความโดดเด่นเรื่องของของหวาน ทุกที่จะโดดเด่นเรื่องของคาว แต่ถ้าไปต่างประเทศอ่ะ เขาก็มีหลายที่ที่เขาโดดเด่นเรื่องของหวานนะแต่เราไปเราก็อยากอยากจะไปกินของคาวเขา
ค่ะ ของคาว ใช่ เพราะว่าเมนูอาหารคาวเนี่ย มันเมนูที่มีความหลากหลายมากกว่าอาหารหวาน
ฮะ
ทั้งเรื่องของรสชาติ
ครับ
ทั้งเรื่องของกระบวนการปรุง
ครับ
ทั้งเรื่องของวัตถุดิบ
อาใช่
นะคะแต่ถ้าเราพูดถึงของหวานปั๊บ
ๆ
รสชาติน่ะ หลักจะมีอย่างเดียวคือหวาน
เนาะ มันเหมือนกับชี้นำไว้เลยว่าถ้าเป็นของหวานมันต้องหวานน่ะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ค่อยมี
หวานมากหวานน้อยอะ
ใช่ใช่
อืม
มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยตื่นเต้นนะ
ค่ะ
เราจะไปตื่นเต้นกับเนื้อสัมผัส หรือว่าไปตื่นเต้นกับตัววัตถุดิบอื่นๆมากกว่า อีกอย่างนึงคือของหวานน่ะ เรามักจะนึกถึงแค่แป้งกับน้ำตาล
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของต่างประเทศก็เหมือนกัน เราก็จะนึกถึงแต่แป้งกับน้ำตาลนะฮะ เพราะว่าที่อื่นๆที่เขาใช้ผลไม้มาทำเป็นของหวานนะ
ใช่
เราจะไม่เคยนึกถึงว่าของหวานคือผลไม้ เพราะเรามักจะนึกแยกไปเลยว่าผลไม้ก็ผลไม้
ผลไม้ใช่
แต่นี่มันเป็นความ ความเคยชินส่วนตัวนะครับ มัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เอ่อ มาตรฐานที่ทุกคนต้องคิดแบบนี้เหมือนกันนะ คุณผู้ฟังอาจจะนั่งเถียงอยู่ อยู่
ในใจว่าไม่ใช่นะ
ตอน ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่คิดแบบนี้ ฉันไม่คิดเหมือนเธอ <laughs> นั่นก็ ก็แล้วไป แต่ผมอะมักจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้เวลาที่เราพูดคำว่าผลไม้ เราจะไม่คิดถึงของหวาน เราพูดถึงของหวาน เราจะไม่คิดว่ามีส่วนผสมของผลไม้เออ
ผลไม้ใช่
แต่ว่าเมนูหนึ่งของไทยเรานะครับ ซึ่งเป็นเมนูใช้คำว่าอะไรเดีย ขนมไหม ของหวานไหมอ่า
ขนมค่ะขนม ขนม
เป็นขนม เป็นขนมเนี่ย มันดัน
ขน
มันดันมีความเป็นผลไม้เข้ามา เข้ามา เป็นส่วนประกอบสำคัญของชื่อและของเนื้อสัมผัสเลย เออแปลกอาจารย์นี่น่าจะเป็นในไม่กี่ชนิดนะฮะที่ที่มีลักษณะแบบนี้ อันนึงที่ชัดๆเลยแต่มันก็ให้เห็นความเป็นขนมมาผสมด้วยคือสังขยาฟักทอง ก็คือ
อืม นี่ผล
มันมีสังขยาแล้วถึงจะเอาไปใส่ในฟักทอง
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ นอกนั้นแล้วไม่เลยนะฮะ พวก
มี
มีเหรอฮะ
อย่างเช่นพวกแกงบวดทั้งหลายไง
แต่มันก็คือแกงบวช มัน
แต่มันก็เป็นขนม
ใช่ฮะ แต่ว่าอันเมนูที่เราจะพูดถึงอยู่เนี่ย ชื่อมันออกมาปุ๊บนะ มันผลไม้อย่างเดียวเลยอะมันไม่พูด มันไม่อะไรอย่างอื่นอีกเลยเนี่ย
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหมฮะอาจารย์
มันเป็นผลไม้
ครับ
ที่ที่อ่ะลักษณะเราอ่าคุณผู้ฟังคงนึกภาพตามนะคะว่าขนมไทยเราเนี่ย มีอยู่สองสามแบบ
ครับ
แบบหนึ่งเนี่ยเป็นขนมน้ำ
ครับ
อีกแบบหนึ่งเป็นขนมแห้ง
ครับ
นะคะ ขนมแห้งก็จะมีทั้งขนมกวน แล้วก็เป็นขนมนึ่ง
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ย เอ่อ มันจะมีองค์ประกอบของ เครื่องปรุงก็คือแป้งน้ำตาลกะทิเป็นตัวหลัก
ใช่ ใช่
ถ้ามีผลไม้มาก็ไปบวกกับไอ้สิ่งเหล่านี้ น้ำตาลกับกะทิมั่ง
<chuckles> ครับ
แป้งน้ำตาลกะทิบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเป็นขนมเย็น
อา นะ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเป็นภาพชิน เป็นภาพคุ้นของเรามากเลย
อืม
แต่ตัวขนมที่เรากำลังจะพูดถึงนี้นะครับ หลังจากแยกสูตรออกมาแล้วนะ อาจารย์มันก็ยังเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นกะทินะ
ใช่
แต่หน้าตามันไม่ออกมาเป็นแป้งน้ำตาลกะทิอย่างที่เราคุ้นเคยหน้าตามันไม่ออกเป็นแกงบวช
ค่ะ
มันไม่เป็นขนมปั้น มันไม่เป็นขนมแห้ง อะไรทั้งนั้นเลย
อืมใช่
<laughs> หน้าตา หน้าตามันเหมือนกับว่าเป็นของนำเข้าด้วยซ้ำไป
อือหือ
คำว่าของนำเข้านี่เดี๋ยวสำหรับท่านที่เพิ่งจะมาเริ่มต้นฟังกันที่ตรงนี้เดี๋ยวจะงงนะฮะ คือเรามักใช้คำว่าของนำเข้ากับของที่ได้รับอิทธิพลมาจากต่างประเทศ
ใช่ <chuckles>
<laughs> ว่าเรานำเข้าความคิดของเขาหรือว่าวัตถุดิบของเขาหรือกระบวนการของเขามาแบบนี้อันเนี้ยคล้ายๆเป็นของนำเข้าด้วยนะฮะ
ค่ะอืม ใช่
อาจารย์บอกว่าตัว เมนูนี้ตำรับนี้ขนมอันเนี้ยมีที่มาด้วยเดี๋ยวก่อนที่เรื่องมันจะแตกขยายไปมากกว่านี้เยอะแยะบอกชื่อมันก่อนเลยครับอาจารย์
เมนูนี้คือทับทิมกรอบค่ะ
เห็นไหมครับคุณผู้ฟังทับทิมเนี่ยเราจะนึกถึงผลทับทิม
ใช่
และตัวคำว่าทับทิมกรอบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันโดยทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยเรานึกหน้าตามันออกเลยอะว่ามันเป็นเม็ดเม็ดมีสีชมพูแล้วข้างในมีกรอบๆในขณะที่ตัวผลทับทิมที่เป็นผลไม้สดเนี่ยมันก็เป็นเม็ดเม็ดสีชมพูแล้วข้างในมีสีขาวแต่ใครจะไปเผลอเคี้ยวกิน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
<laughs> ตัว
กิน
เคี้ยวตัวตัวทับทิมที่เป็นผลไม้อะเออ
กินลำบากหน่อยนะคะ มันแข็งนะคะ
ข้างในมันจะแข็งมากเลยนะฮะแต่ที่บอกว่ามันมันดูมีความนำเข้าเนี่ยเพราะว่าความเชื่อในเรื่องของทับทิมอันเป็นมงคลเนี่ยน่าจะเป็นความเชื่อมาจากจีน
จีนใช่ค่ะ
อ่าครับอันนี้มีที่มามีเรื่องเล่าอะไรยังไงบ้างครับตัวนี้
เอ่อ เรื่องของทับทิมกรอบเนี่ยนะคะ ตามที่เคยได้ศึกษาค้นคว้ามาเนี่ยพบว่า
ครับ ครับ
ทับทิมกรอบเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยโดยคุณยายยวน
ยายยวน
ค่ะชื่อแต่ถ้าเรียกว่าคุณยายยวน
ครับ ครับ
เราก็สันนิษฐานว่าชื่อยวนหรือเปล่าหรือมาจากยวน
เออ
นะคะ
ใครเป็นคนเรียกเขาว่าใคร
พอสืบค้นไป
ใคร ใครเรียกเขาเขาใหญ่
ในบันทึกในบันทึกว่ามีคนทำทับทิมกรอบอร่อยมาก
ครับ
ซึ่งไม่ใช่คนไทย
ครับ
เราก็เลยสันนิษฐานว่าไม่น่าจะชื่อไม่น่าจะชื่อยวน
อ๋อ ไม่น่าจะใช่ยวน
อ่าน่าจะเป็นมาจากยวนเป็นคนยวน
เป็นคน เป็นคนมีเชื้อสายยวน แล้วก็มีอายุแล้วนะครับ
ค่ะ ใช
เพราะฉะนั้นค่นอื่นก็เรียกยายยวน ยายยวน อย่างเงี้ย เหมือนเรียกป้านี
อ่าค่ะ
ลุงเพิ่ม เงี้ย ก็เรียกยายแต่ไม่รู้ชื่อ
อ่า
แต่เป็นยวน หรือเรียกยายยวน
ค่ะ ค่ะอ่าเป็นคนที่ทำทับทิมกรอบอร่อยมากได้เข้ามาทำทับทิมกรอบในวังในสมัยในสมัยที่พระวิมดาเธอยังทรงพระเยาว์อายุประมาณเจ็ดขวบ
ครับ ครับ โอ้โฮ
นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ได้จะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่
ครับ
นะคะเอ่อเวลาท่านทำเวลายายวนเนี่ยทำทับทิมกรอบจะหวงสูตรมากจะไม่ยอมให้ใครเห็น
ครับ อา
จะทำคนเดียวแล้วก็ปิดประตูทำอยู่ในห้องอย่างเดียว
มิดชิดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ด้วยความที่พระวิดาเธอก็ยังเป็นเด็กนะคะแล้วก็ยังคงซุกซนอยู่ก็ไปแอบดูตามช่อง
ครับ อา
แล้วก็แอบดูแล้วก็แอบจดจำมาทีละนิดทีละหน่อย
คือต่อให้ยายยวนเห็น ยายยวนก็คงไม่ว่าอะไร ไม่คิดว่าเด็กจะจำได้
ใช่ค่ะ
ครับแต่คงแอบดูหลายที่อะ <chuckles>
และแอบดูอยู่ประจำคือคงจำสูตรไม่ได้คือคงจำกระบวนการจำเครื่องปรุงจำ
อา
ภาพลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยได้
ครับ
แล้วก็เลยต่อมาก็ได้มีการปรุงทับทิมกรอบเนี่ยอาบขึ้น ถวายรัชกาลที่ห้า
ครับ
เมื่อเมื่อมาเป็นพระอัครอัครชายา
ทีนี้พอพูดแบบนี้ ยายยวนมาจากญวน แล้วทำทับทิมกรอบอร่อย ก็มีความเป็นไปได้ไหมครับว่า แกจะนำตำรับทับทิมกรอบนี้มาจากญวน
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าทับทิมกรอบเป็นอาหาร มาจากเวียดนามแต่เวียดนามเองก็บอกว่า เขารับอิทธิพลมาจากจีนอีกทีหนึ่ง
แน่ ก็น่าจะตรงกับที่เราสันนิษฐานกันนะครับ
สันนิษฐานค่ะ
เพราะว่าถ้าความเป็นทับทิมอะนะครับ ก็ ก็จะเป็นที่นิยมว่าเป็น เป็นผลไม้มงคล ก็คงจะนี่แหละจากจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะ ทีนี้ตัวตำรับต่างๆที่กำลังจะเล่าให้ฟังกันตรงนี้เนี่ย คือเนื่องจากว่าตัวทับทิมกรอบเนี่ยอาจารย์ ที่อาจารย์บอกว่ามาตั้งแต่เป็นร้อยปีมาแล้ว แต่ว่ามันมีความแข็งแรงมาก คือมันคงอยู่มาถึงปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วรูปร่างหน้าตาไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็มีอะไรเป็นทางเลือกให้กับเราด้วย
อืม
เพราะว่าในช่วงนี้ของเราเนี่ยกินง่ายขายคล่องเนี่ย เราอยากแนะนำให้คุณผู้ฟังมาแนะนำสองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าเรามีตำรับที่เป็นตำรับแบบมาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็ทางหน่วยงานองค์กรทางราชการเนี่ยตั้งใจให้ใช้ตำรับเนี่ยมันทำให้รสชาติต่างๆของอาหารที่เขานำเสนอในในตำราเนี่ยมันเป็นรสชาติค่อนข้างจะมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นรสชาตินี้เท่านั้น คืออย่างเช่นสมมติว่ามีตำตำราบอกเรื่องผัดอะไรมาสักอย่างเนี่ยรสชาติที่เป็นมาตรฐานเป็นแบบนี้แต่ถ้าลูกค้าคุณผู้ฟังเองเนี่ยเขาชอบเพิ่มเติมอะไรสักอย่างหนึ่งก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้นะครับไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันอยากให้ได้ทับทิมกรอบที่มีรสชาติและวิธีการเป็นมาตรฐานเพื่อคำนวณต้นทุนได้
เพิ่มเติมได้ ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้จะดีในเรื่องของการค้าขายจริงๆนะครับแต่เดี๋ยวอาจารย์จะมีทางเลือกอื่นๆที่เพิ่มเติมจากตรงนี้มาให้กันเอาเริ่มต้นจากจากตำรับและสัดส่วนเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะในตำรับนี้ที่จะเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังคือมาจากหนังสือรสไทยแท้ของสถาบันอาหารนะคะ
ครับ ครับ
ที่ทำตำรับมาตรฐานไว้ในที่นี้ในการทำเม็ดทับทิม
ครับ ครับ
ใช้แห้ว
แห้ว
ค่ะ
ฮะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเขาบอกบอกว่าสามารถที่ใช้ผลไม้อย่างอื่นได้ดั้งเดิมเลยเนี่ยน่าจะเป็นมันแก้ว
ครับ ซึ่งมันแก้วเนี่ยผมจำได้ว่าตอนเด็กๆนะมันมีให้เห็นกันโดยทั่วไปเลยนะอาจารย์แล้วมันถูกมากเลยขายกันเป็นพวงๆอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วอยู่ ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาปากเนี่ยแทะจากตอนหัวมันลอกตัวเปลือกออก
ลอกเปลือกออกแล้วเราก็แทะเนื้อต่อไป
และ ใช่แล้วมันน่าน่าจะเป็นเหมือนเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะว่าการแกะมันแก้วอ่ะต้องเอาปากแทะเห็นทุกคนทำแบบนี้กันหมดเลย
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็กินเนื้อมันแก้ว
แล้วมันก็ลอกเปลือกออกมาเป็นหมดเลยด้วยนะคะเป็นชิ้นชิ้นจนทั้งหมดอืม
ใช่ฮะ ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วอาจารย์
ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
มันสูญพันธุ์ไปแล้วหรือไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เจอที่ไหนเลยนะ
อาจจะมีบ้างแต่ก็คงจะเหลือน้อยถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังได้มาเนี่ยลองมาทำนะคะ
อืม เออ เอาเอาใช้ใช้มันแก้ว
อ่าฮะ
แทนแห้ว
ใช่ค่ะ
จะจะทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์ที่ที่ไม่เหมือนใคร
แตกต่างจากที่อื่นค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นสูตรเป็นวิธีการเนี่ยเหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
นะคะ
นอกจากแห้วนอกจากมันแก้วใช้อะไรอื่นอีกได้ไหมฮะ
เขาบอกว่าในบันทึกเขาบอกว่าอาจจะใช้เผือก
เผือก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช้หัวเผือกหรือมะพร้าวทึนทึก
อุ้ยมะพร้าวทึนทึกก็หาง่ายขึ้น
ค่ะ ก็หาง่ายขึ้นนะคะเพราะมะพร้าวทึนทึกมันมีความมันแล้วก็มันไม่ได้แข็งมากและสามารถที่จะหั่นเป็นเต๋าได้
ครับ ครับ
เวลาเรามาทำทับทิมกรอบเนี่ยเราจะเอามันมาหั่นเป็นเต๋าๆนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือมีสี่ตัวเลือกแล้วแต่เลยครับถ้าตามตำรับก็คือเป็นแห้วอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอีกสามตัวเลือกนั้นถ้าหาได้จะลองก็เชิญเลย
แห้วค่ะอืม ได้ค่ะ
ครับ
ให้เอามาหั่นเป็นเต๋านะคะเจ็ดสิบห้ากรัม
ครับ ครับ
แป้งมันสำปะหลังห้าสิบกรัม
ครับ
น้ำหวานสีแดงหรือสีผสมอาหารอันนี้เราต้องการทำให้มันสีทับทิม
ครับ
นะคะเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร
ครับ
หัวกะทิสดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ครับ
น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะครึ่ง
อืม
ดอกเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
ครับ
ใบเตยหนึ่งใบ
ครับ
เนื้อมะพร้าวอ่อนยี่สิบกรัม
ครับ
น้ำเปล่าหนึ่ ร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร
อ่าครับ อันนี้คือในส่วนของตัวทับทิม
ค่ะ
ครับ
ต่อมาเวลาเราทำทับทิมมันคลุกด้วยแป้งมันนะคะพอหลังจากที่ลวกสุกเรียบร้อย
ครับ
แป้งมันมันพร้อมที่จะรักกันอยู่
ครับ มันจะติด
มันจะกอดติดกันนะคะ
ฮะ
ให้มาแช่ในน้ำเชื่อม
ครับ
ซึ่งตัวน้ำเชื่อมเนี่ยนะคะ จะเป็นใช้น้ำตาลทราย ห้าช้อนโต๊ะครึ่งกับน้ำเปล่าอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร
เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้หวานมาก
ต้มมาเป็นน้ำเชื่อม ค่ะ
ครับ
ต่อมาถึงวิธีทำนะคะ
ครับ
เราเริ่มต้นด้วยการทำน้ำเชื่อมเมื่อสักครู่นี้ก่อน เพราะว่าเราต้องเตรียมไว้แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็น
ครับ ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาเราลวกทับทิมแล้วเนี่ย ก็เอามาแช่ไว้ใน
จะได้แช่ได้ทันการนะฮะไม่งั้น
ใช่ค่ะ
พอทำเสร็จปุ๊บ แล้วก็มารอทำน้ำเชื่อมเกาะติดกันหมดแล้ว <laughs> ไม่ทัน
ค่ะ
ใช่ครับตัวน้ำเชื่อมที่ว่านี้มันคือเป็นน้ำเชื่อมเจือจางตามสูตรที่ให้มาหรือว่าจะต้องเคี่ยวข้นยังไงฮะ
เคี่ยวข้นให้เป็นยางมะตูมอ่อนๆค่ะ
อ่าครับครับ
หลังจากที่เราเตรียมน้ำเชื่อมพักไว้ให้เย็นเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มทำ เอาแห้วมาแช่ในน้ำสีแดง
อันนี้หมายถึงที่เราหั่นแล้วนะฮะ
หั่นแล้วค่ะ หั่นเป็น หั่นเป็นเต๋าขนาดประมาณหนึ่งเซนหรือเล็กกว่า ข้อสำคัญคือกรุณาหั่นให้มันเท่าๆกัน
ครับ
เพราะว่ามันจะได้ออกมาเป็นเม็ดสวยๆนะคะ
ทีนี้ตามตำรับเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าเป็นน้ำหวานสีแดงก็ได้ หรือเป็นน้ำที่เป็นสีผสมอาหาร มันจะมีความต่างในเรื่องของรสชาติเสียอาจารย์เพราะว่าถ้าเป็นน้ำสีผสมอาหารเนี่ยมันมันมันไม่หวาน แต่ถ้าเป็นน้ำหวานเนี่ยมันหวานนะ
คืออย่างนี้ค่ะ เราจะใช้น้ำหวาน คือสม- สมมุติว่าจะเป็นน้ำหวานเฮลบูบอยเนี่ย
ครับ
นะคะ เราก็เอาใส่ เอาใส่น้ำหวานไปนิดนึง แล้วก็เติมด้วยน้ำคือไม่
อ๋อ คือเราจะเอาสี
เอาสีค่ะ เราไม่ได้คือไม่ได้เอาแบบข้นๆเลย
ฮะ อ่าเข้าใจแล้ว
เอาเป็นอ่า
ครับ
ถ้าสมมุติไป คือเราเตรียมน้ำแล้วก็ใส่ ใส่ความเป็นสีลงไป
ครับ
โดยใช้น้ำหวานหรือจะใช้สีผสมอาหาร
ก็ได้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเจือจาง
เพราะฉะนั้น จะได้เข้าใจโดยโดยโดยทั่วถึงกันว่าเราไม่ได้เอาลงไปแช่ในน้ำหวานนะครับ
ค่ะ
เราเอาไปแช่ในน้ำแดง แต่ว่าจะแดงจากสีผสมอาหาร หรือว่าจะแดงโดยการผสมน้ำหวานที่เป็นสีแดงก็ได้
นิดหน่อยลงไปให้มันเป็นสีแดงค่ะเท่านั้นเอง
ครับ โอเค
แล้วก็ไม่ต้องให้มันแดงจัดมาก ให้มันสีนึก
ฮะ
นึกภาพสีให้มันคล้ายกับตัวทับทิมจริง
ก็คือชมพูชมพูเรื่อยๆนะครับ
ๆค่ะ ทีนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าตัววัตถุดิบที่เรามาแช่ด้วย
ครับ
นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นตัววัตถุดิบที่มีความใหม่สด
ครับ
นะคะ มันจะทำให้ต้องแช่นาน เพราะว่ามันมีความชื้นอยู่ในตัวมันเยอะ
อ๋อครับ
อย่างเช่นสมมุติเราได้แห้ได้ อ่า เอาแห้วมาแบบ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เพิ่งขุดมาจาก เอ่อดินเลยค่ะ
พื้นดินนี่แหละ <chuckles>
มาปอกเสร็จเรียบร้อยพอแช่ไปลงไปปั๊บเนี่ย มันไม่ค่อยจะดูดน้ำ เพราะตัวมันมีความฉ่ำน้ำ
อิ่มน้ำอยู่แล้วครับ
ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้แห้วที่เก่ามาหน่อย
อืม
คือเก็บไว้นานหน่อยมันเริ่มแห้งพอจุ่มลงไปไม่นานนะสิติดเอ่อคำหมดนะคะ
มันเริ่มแห้งสักหน่อยหนึ่งแล้ว ครับ มันก็จะดูดน้ำเข้าไปแบบนี้อา
อันนี้ให้ให้สังเกตตัวนี้ด้วย
ครับ ซึ่งนี่เป็นกับทุกอันเลยใช่ไหมครับตัวมันแกวก็เหมือนกัน
เป็นกับทุกอันเลย เหมือนกัน
เผือกล่ะครับ
เผือกนี่จะดูดเร็วมาก เพราะเผือกเนี่ยมีความชื้นน้อย
อา ครับ
มะพร้าวยิ่งดูดช้า
อา เพราะว่ามะพร้าวมันฉ่ำ
มันมีความมันแล้วก็ฉ่ำอยู่
ครับมิน่าล่ะเขาไม่ค่อยเอา
นะคะ
นิยมพวกนั้น เพราะว่ามันไม่ดูด
ใช่ค่ะอืม
สีเท่านั้นเองครับ
หลังจากที่มันดูดสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็เอาเอาส่งขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วก็ลงไปคลุกในแป้งแป้งมัน
ครับ ครับ
วิธีการคลุกก็คือพยายามเขย่าหรือคนให้ทั่วกัน ให้เอ่อความชื้นเกาะแป้งมากที่สุด
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันเกาะมันเป็นกระจุกหรือเป็นอะไร ให้ใส่กระชอนร่อน
ครับ
เอาเศษแป้งที่มันไม่เอ่อติด
ที่มันเกินพอดีอะเอามาออกไปเสีย
ค่ะ
ครับ
ที่
อาจารย์ อาจารย์มี มีข้อสังเกตไหมครับว่า แค่ไหนพอครับ การเคลือบเนี่ยครับ
ถ้าสมมุติว่าเราร่อนแป้งออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ยังเห็นส่วนของเอ่อยังแป้งไม่สามารถคลุมสีแดงมิดอ่ะ
อา
ก็ควรที่จะต้องคลุกเพิ่ม
คือมองเห็นว่ายังเป็นสีแดงอยู่ข้างในปุ๊บเนี่ยแปลว่ายังใช้ไม่ได้
ค่ะ
ครับ แต่ทีนี้มันไปคลุกมาแล้ว มาร่อนมาแล้ว ถ้าเราจะไปคลุกเพิ่มทำไงอาจารย์
ใช้น้ำน้ำแดงนั่นแหละค่ะ ลงมาพรม
พรมที่ไอ้ตัวชิ้น
ต้องใช้กับพรมในตัวชิ้นแป้งชิ้นที่
ชิ้นที่มันยังไม่ไม่พอ
คลุกค่ะ
อ๋อ อันที่ได้แล้วก็ออกไปเสีย
ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาลงไปลงไปในน้ำแดงใหม่มันจะละลายไปกับ <laughs> ค่ะ
ครับอาทำแบบนี้ แป้งก็ละลายไป <chuckles> โอเค
ค่ะ พรมเพื่อเพื่อเพิ่มความชื้น
อา ครับ
ให้แป้งเนี่ยเกาะตัวเพิ่มมากขึ้น
ก็ทำแบบนี้กันไปเรื่อย ๆ จนกระทั่งครบ
ได้ที่
ทุกชิ้น
ตามที่เราต้องการ
ครับ
ค่ะ
อันนี้พอครบเสร็จแล้ว
จากนั้น ในระหว่างที่เราคลุกแป้งให้ตั้งน้ำเดือดไว้
ครับ
พอเราคลุกแป้งเสร็จปั๊บเนี่ยให้ลงไปต้มทันที
ครับ
เพื่อที่ป้องกันให้แป้งมันแป้งมันจะหลุดต่อไป พอพอทิ้งไว้นานเนี่ยความชื้นมันระเหยไปแป้งก็จะหลุดอีก
อา อ๋อ คือคลุกปุ๊บ ร่อนปุ๊บ ใช้การได้ปุ๊บ ลงน้ำเดือด
ใช่ค่ะ
ต้มเลยครับแล้วก็หันไปคลุกอันอื่นต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
พอลงน้ำเดือดพอพอแป้งจะใสแล้วมันก็จะลอยขึ้นแปลว่าสุก
ครับ อืม
พอสุกปั๊บก็ช้อนขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วให้เอานำไปแช่ในน้ำเชื่อม
ที่ทำเตรียมไว้
ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้
แป้งมันจะได้ไม่เกาะติดกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตอนที่บอกว่าใสแล้วลอยขึ้นนี่คือมันจะกลายเป็นทับทิมสีชมพูแล้วเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อา แบบนี้นี่เอง
ค่ะ
แล้วเอาไปแช่ไว้ในน้ำเชื่อมอันนั้นก็คือเสร็จแล้วเตรียมรอกินเลย
ใช่ แช่ทิ้งเลย
อา โอเค
แช่ทิ้งเอาไว้เลยนะคะ
ครับ
มันจะทำให้ตัวทับทิมเนี่ย มันจะมีความหวานนิดๆอยู่เข้าไป
ครับ เพราะมันเคลือบๆ
มัน
อยู่รอบนอก
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวทับทิม
เสร็จของทับทิม
ครับ
ต่อมาเราก็เติมองค์ประกอบอื่นคือส่วนของกะทิ
ครับ
นะคะ ในส่วนของกะทิก็คือให้เอาหัวกะทิเนี่ยผสมกับเกลือดอกเกลือเมื่อสักครู่นะคะผสมกับน้ำตาลทราย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยที่เราให้สัดส่วนไว้แล้วนะคะคนทั้งหมดเนี้ยให้ละลายเข้ากันก่อน
ครับ แล้วจึงจะ
แล้วก็เอาไปตั้งไฟให้เดือด
ตั้งไฟ อา
พอเดือดปั๊บเอาลงเลยไม่เราไม่ต้องการให้กะทิแตก
เอาลงเลยครับ ครับ
เราต้องการให้สุกเฉยๆนะคะแล้วก็ทิ้งไว้จนทั้งเย็นก่อน
ครับ อันนี้คือใช้ได้แล้วเหมือนกัน
แล้วก็ใช้ได้แล้วเหมือนกัน
อา
นั้นส่วนประกอบก็จะมีตัวทับทิม
ครับ
ที่แช่ไว้ในน้ำเชื่อม
ครับ
แล้วก็ตัวกะทิ
ครับ
ที่เรามาเติมลงไปในทับทิมเวลาจัดเสิร์ฟ
ครับ
นะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะมีองค์ประกอบอื่นเพิ่มเช่นในที่นี้ก็แนะนำว่าเป็นเรื่องของเนื้อมะพร้าวอ่อน
ครับ เป็นชิ้นๆ
ที่ตักเป็นชิ้นๆจะทำให้มี
ครับ
texture ที่แตกต่างไป
อา
แล้วก็ทำให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
ครับ
เวลาจัดเสิร์ฟหาถ้วยภาชนะ
ครับ
ตักตัวทับทิมที่อยู่ในน้ำเชื่อมตักมาทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
ใส่ถ้วย
แล้วค่ะแล้วก็ใส่อองค์ประกอบเพิ่มเช่นมะพร้าวอ่อน
คือ ครับ
หรือคุณผู้ฟังอาจจะใช้อย่างอื่นมาเป็นองค์ประกอบเพิ่มได้อย่างเช่นวุ้นมะพร้าว
ครับ หรือว่าชิ้นขนุน
อ่า
เอ่อที่ดึงเป็นเส้น ๆ นะครับ
ค่ะ
แบบนี้ ครับ
แล้วก็ราดด้วยกะทิ
ครับ
แล้วก็เติมด้วยน้ำแข็ง
น้ำแข็งมันก็จะได้กินแบบชื่นใจ
อ่า
ชื่นใจอ้าว
ใช่ค่ะ
แบบนี้ฟังดูเหมือนกับว่ามีขั้นตอนเยอะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งขนมที่ขายดิบขายดีนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนกินได้หมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ กินได้หมดเลยค่ะ
อา ก็ทดลองดูนะครับ แล้วก็ดูตัวเลือกตามที่ให้ไว้ว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ช่วยเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของร้านคุณได้
ค่ะ
นะครับ วันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูทับทิมกรอบเท่านี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ